เธอแต่งเนื้อแต่งตัวออกไปเรียน นุ่งกระโปรงสั้นเสื้อและนมออกไปเรียนใครเห็นลงไหลอยากลูบคนใครจึงในร่มผ้าของเธอ แต่งเนื้อแต่งตัวได้กระจังจะขึ้นรถลงเรือเดินนั่งจงระวังมีคนแอบมองมีคนจ้องมองอย่าได้เธอมาทำเมีย เตือนกันเอาไว้ สาวๆมหาลัยแต่งตัวบาดหัวใจ ระวังไว้สักหน่อยเดี๋ยวหอยจะถูกทำร้าย นั่งเล่นมหาลัยได้โปรดฟังเอาไว้ นุ่งกระโปรงสั้นเกือบสุดโคนขาเสื้อนักศึกษาสั้นสุดโคนแขนเสื้อมันรัดตัวเธอมองเจอหัวนมแล้วยังไงเล่าน่าเกลียดไหมเธอ แต่งหน้าอย่างเธอก็สดิบเสดีใครเห็นคงมองไม่ดีมองเธอไม่ดีมันไม่ดีมองแล้วเหมือนโสเพณี เตือนกันเอาไว้สาวๆมหาลัยแต่งตัวบาดหัวใจระวังไว้สักหน่อยเดี๋ยวหอยจะถูกทำร้ายนางแรดมหาลัยได้โปรดฟังเอาไว้ มันพูดยากมันเกิดมาเพื่อแรดจะบอกยังไงจะพูดยังไงมันคงไม่ฟัง อย่าพูดมากเดี๋ยวมันเจอจังๆเจอดีสักวันเจอจนหอหีบพังพวกแรดมหาลัย อีแรดมหาลัย แรดมหาลัย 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 แรดมหาลัย